ฮัลโหล สวัสดีจากประเทศอินเดียนะคะทุกๆคน วันนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปประเทศเนปาลกันนะคะ ซึ่งการเดินทางของเราในครั้งนี้เป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ ไปข้ามด่านชายแดน ซึ่งด่านชายแดนนั้นมีชื่อว่าโซนอริ เราเดินทางจากจังหวัดลักเนาไปโซนอริใช้เวลาประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร หรือราวๆ หก ชั่วโมงในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ซึ่งระหว่างนั้นก็ให้ทุกคนดูการจราจรในประเทศอินเดียไปก่อนนะคะ ซึ่งการขับรถในอินเดียไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเรา นึกจะปาดซ้ายก็ปาด นึกจะปาดขวาก็ปาด ถนนมีสองเลนก็ขี่เป็นสามเลนได้ การเดินทางในครั้งนี้ค่อนข้างจะทุลักทุเล เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน แต่พอตกเย็นฝนก็ดันมาตก และรถของเราก็ดันมายางรั่ว ทำให้เราถึงด่านชายแดนค่อนข้างช้า เราเลยตัดสินใจนอนค้างคืนที่นั่นหนึ่งคืน และข้ามไปยังประเทศเนปาลในวันรุ่งขึ้น แต่โชคดีหน่อยที่ผู้โดยสารของเราไม่โกงไม่งอแง เพราะว่าอีแม่จัดเต็มมากของกินของเล่นจัดเต็ม เพราะว่ากลัวลูกงอแงสุดฤทธิ์ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ของพวกเราเป็นครั้งแรกของพวกเราที่จะไปประเทศเนปาล เพราะไม่เคยมีใครเคยไปประเทศเนปาลเลยในทริปนี้ และสำหรับด่านที่เราจะไปในครั้งนี้อยู่ใกล้ๆกับลุมพินีของประเทศเนปาล ซึ่งลุมพินีนั้นก็คือสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะข้ามไปประเทศเนปาลได้ เราต้องไปสแตมป์ออกนอกประเทศก่อนนะคะ ซึ่งใกล้ๆด่านข้ามนั้นก็จะมี Immigration India อยู่ให้เราเดินเข้าไป แล้วก็บอกเขาว่าเราจะออกนอกประเทศ แล้วเขาก็จะสแตมป์ออกให้เรานะคะ ระหว่างนั้นก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆ Immigration ก่อนนะคะ เห็นไหม ทางนู้นจะเป็นถนน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นด่านที่เราจะต้องข้ามไปกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ นู่นทางนู้นก็คือเราจะต้องเดินไปทางนู้นเพื่อที่จะไปข้ามด่านชายแดน แต่ค่อนข้างไกลนิดนึงเราก็เลยตัดสินใจนั่งรถสามล้อไปนะ เห็นไหมคะ ไอ้สูงๆที่เป็นระบายสีธงไอ้สีธงชาติอินเดียค่ะ ตรงนั้นก็คือด่านที่เราจะต้องข้ามไป อ่า อันนี้คือเราข้ามมาแล้วนะคะ เห็นรถตู้คันสีขาวไหม เราจะต้องไปสแกนกระเป๋าที่นั่น และเราต้องไปลงทะเบียนออกอีกทีที่ซุ้มนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กึ่งกลางระหว่างอินเดียกับเนปาล ฝั่งนี้ไอ้ประตูสูงๆใหญ่ๆจะเป็นทางไปประเทศอินเดีย ส่วนฝั่งนี้ประตูใหญ่ๆเป็นทางไปประเทศเนปาลนะคะ หลังจากนั้นเรามาที่ประเทศเนปาลนะคะ เราก็ต้องไปสแตมป์เข้าประเทศ ก็คือเราจะต้องไป Immigration เนปาล ซึ่งเรามาครั้งแรกเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็เลยต้องพึ่งรถสามล้ออีกแล้ว Immigration เนปาลจะรับเฉพาะเงินดอลลาร์นะคะ ถ้าใคร ไม่มีหรือคิดว่าจะมาแลกที่ประเทศเนปาล เราแนะนำว่าให้แลกมาเลยดีกว่า เพราะหาแลกยากมาก ส่วนคนอินเดียนั้นเข้าประเทศเนปาลฟรีนะคะ หลังจากข้ามมาแล้วจะเห็นว่าเนปาลกับอินเดีย feel จะค่อนข้างไม่แตกต่างกันมาก อ่า อันนี้ถึงแล้วนะคะ Immigration เนปาล อันนี้คือค่าวีซ่าที่เราจะต้องจ่ายนะคะ ว่าเราอยากอยู่กี่วัน เราก็ต้องจ่าย อันนี้คือระหว่างรออีพ่อไปแลกเงินดอลลาร์อยู่ เราก็นั่งรอด้วยความเหนื่อยหน่าย อีพ่อหายไปประมาณ สามสิบ นาทีแล้วกลับมาแล้วบอกว่าหาแลกยากมาก อ่า และอันนี้คือเราก็เข้ามาในประเทศเนปาลแล้วนะคะ เราก็เลยจองรถแท็กซี่หนึ่งวัน เพื่อที่จะพาเราเที่ยวลุมพินีให้ทั่วเลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าชมเราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ ซึ่งราคาของคนไทยก็ประมาณหก หกร้อยรูเปีย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยนะคะ ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปดูก็คือ เจดีย์สันติภาพโลก เจดีย์จะเป็นสีขาวและพื้นปูด้วยหิน มีพระพุทธรูปทองทองคำขนาดใหญ่สี่องค์ หันหน้าไปทางสี่ทิศ ซึ่งสวยมากทุกคน จะเห็นว่าข้างๆอ่ะจะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะมาก ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในกันนะคะ วันนี้ก็จะให้คุณพ่อรับบทดูแลลูกหนึ่งวัน เพราะว่าคุณแม่จะต้องถ่ายวิดีโอนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ไปสถานที่ที่สองกันนะคะ ซึ่งสถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเกิด ก็คือข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนข้างในมันจะเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆ น่าจะเป็นก้อนหินที่พระพุทธเจ้าคลอดบนก้อนหินก้อนนี้หรือเปล่าเราว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าพระพุทธพระพุทธศาสนาเราจำอะไรไม่ค่อยได้เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเราคืนคุณครูไปหมดแล้ว เราก็จะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนี้แล้วกันนะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าข้างในรอบๆนี้สวยมาก คือบรรยากาศร่มรื่นสะอาดมากทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเป็น หลังจากคลิปเนี้ยก็จะเป็นรูปให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าฝนมันตกหนักมากเราไม่อยากพาลูกออกไป เราก็คือนั่งรอบนรถและให้แฟนเราวิ่งลงไปถ่ายรูปของแต่ละที่ มันก็จะเป็นพวกวัดไทย วัดจีน วัดเนป วัดสิงคโปร์ วัดพม่า วัดของหลายๆประเทศอะค่ะ สวยมากเลยทุกคน เราจะแต่เราน่าเสียดายมากที่เราเข้าไปดูไม่ได้ ถ้าชอบยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกๆคน ขอบคุณมากค่ะ